ครับผมแล้วครับได้มาร่วมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีไซน์มากปมทีเห็นแบบว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แฟชั่นสำหรับผู้หญิงแล้วก็ปีนี้ก็มีของผู้ชายมาด้วยแตผมก็เป็นลายของผู้ชายแล้วก็มีของเยอะมากครับผมแล้วก็เป็นของที่เราสึกว่ามันมีความโมเดิร์นยูนิเซด้วยในตัวแล้วมันมีความสําหรับผมมันรู้สึกว่าสะกดมากเลยนะแต่ว่าโลโก้มีโลโก้ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับรู้สึกเป็นชอยมากครับอย่างที่ของเราคือเป็นกระเป๋าของผู้ชายใช่ไหมใช่กระเป๋าใหม่ โชว์ได้นะคะโชว์ก็มาเป็นคอลเลคชันใหม่ครับผมก็เป็นคอลเลคชันฟองนะครับผมสองพันยี่สินะครับผมสำหรับผู้ชายเห็นไหมครับมันที่มาซึ่งเรารู้สึกว่ามันสไตล์เราเลยนะครับโอ้ยจริงๆผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่ายูนิเซ็กซ์แล้มีความแบบไม่แครชัวร์จนเกินไปนะรัรู้สึกว่ามันมีกแอนแมทช์ได้หลายรูปด้วย ซึ่งมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าคอเดอร์หรือว่ากระเป๋าแบบเป้ใหญ่มีเล่งเลงในร้านมัน้ยเล่งเล่งในร้านไหมจริงๆผมเห็นหนาฬิก,กาผู้หญิงซึ่งผมว่าผู้ชายก็ใส่ได้เพราะมันมีความแบบสวยด้วยเพราะเราก็ใส่แฟร์อยู่แล้วใช่ไหมคะโอ้ิชชอบไหมยะชอบกันแฟร ฝากคอลเลกชันของรีนครับผมครับผมก็ฝากคอลเลคชันของรีนเลยฮะเดี๋ยวนี้เขามีแบบลายของผู้ชายแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยครับผมรินพอมส่งผลิตภันะครับผมทุกแบบซีรีส์ครับครับเป็นไงฮะมันร้อนเลยเห็นมีคนแซวว่าแบบห้องศิลปะคือยังไงเอ่ยมันร้อนเลชลันอาร์ตรูมครับผมก็ตามชื่อเลยก็เป็นห้องชลันที่มีความอาร์ตใช่ครับผมพึ่งพึ่งจริงจริงพึ่งอัด รีแอคไวตอนเช้านี่เองเออเออพิ่งดูแบบว่าตาเนื้อแบบเต็มเต็มใช่เ,เพิ่งมีเวลาดูก็หลบหลังโซฟาครับผมแล้วก็รอดูรีแอคเลยเราก็ไม่กล้าดู้วยแล้วก็เขินเขินเขินเวลาดูแบบเขินมากยิ่งแบบเวลาดูกับแฟนคลับยิ่งเขินเลยเใช่เพราะฉากนี้คือหลายคนบอกว่าห้องศิลปะไฟลุกเลยไฟไม่ลุกนะก็ยังปกติถ้าไฟลุกก็ไม่น่าอยู่ตรงนั้นกันได้แล้วเราก็ต้องวิ่งหนี จ,จริงๆผมมีความสึกว่าผลว่าจะตัดออกมาใช้ยเยอะอจริงๆมันมีมากกว่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไอานาคตหรือเปล่า<อ>หรือว่า EP 13 14, 14หรือเปล่าที่ห้องชายคณินหรือเปล่า<อ>แต่ตนนจริงๆจริงๆมันมีหลายซีนมากเลยนะฮะทุกคน เราเราดูตอน <c oughs> เราดูตอนนี้ตัดมาแล้วมันเขินแล้วเวลาเราดูตอนถ่ายจริงมันไม่เขินหรอพี่สิโอ้ยจริงตอนตอนถ่ายจริงเขินไหมก็มีเขินบ้างแต่ตอนถ่ายจริงเราแบบต้องโฟกัสมากเราใช้เวลามากล <c oughs> ูกทีมก็ช่วยกันเต็มที่เต็มที่อยู่ก็เต็มที่เพราะว่าทุกอย่างมันใช้เวลาถ่ายแบบมาหลายพุ่มมากทุกอย่าง <c oughs> แต่ <c oughs> ทำไมแบบว่าถ่ายสี่ห้าชั่วโมงทำไมมันเหลือแค่นี้อะไรเงี้ยให้เต็มมากกว่านี้เหรอคะอยากให้บอกออมออนแอร์มากกว่านีก็ก็แล้วแต่พุ่มกับกับผมจริงๆผมว่ามันเยอะแล้วฮะ แค่ซีนี่แค่ซีนถ่ายห้าชั่วโมงเลยเหรอคะใช่ใช่ใช่มันเยอะมากฮะใช้พลังงานมากแล้วก็คนมุมกล้องอะไรเงี้ยอะไเงี้ยที่จริงเป็นเป็นเรื่องซีนที่หนักที่สุดตั้งแต่เล่นมากันตล้งแต่เดือน่สุดเลยฮะถูกดูเดือดที่สุดในชีวิตอ๋อหนูก็น่าจะดูเดือดที่สุดในชีวิตครับผมเพราะว่ามันมีมันมี ประมาณ3ครั้งเนาะมันก็จะมีไตระดับความรู้สึกตัวละครไป<อ>ผมก็จะเป็นลิกซินอยางเแต่แ<ล>จริง<ะ>ความอาร์ตนี่แบบว่าต้องยกหิวให้แต่นุมกล้องหรือว่าสกอร์เพลงที่ทําให้เคิร์มตอนแรกผมแบบ <Okay. S 1> ยังไม่ได้แบบตั้งใจของสกอร์ไง <Okay. S 1> สกอรมันแบบมีความแบบลุน้นลุ้นเสร็จระทึกแล้วก็ระทึกเสร็จมีความเบามีความซอฟมีความแบบหนักเบาแบบไหลไปตามอารมณ์ไงครับี่เหลือตะพีกว่านี้ยิงนะคะตะพีกว่านี้ไหมเลยกี่เลเวลอืม คิดว่าพีกว่านี้ไหมสำหรับผมว่าพีกว่านี้ใช่พีกว่านี้ในหลายเรื่องนะไม่ใช่แบบความสัมพันธ์ของคดีนกับชลาร์นเดียวครับผมนึกว่าฉากเลิฟซีนจะมีกว่าี้มีพีกว่านี้อีกต้องรอดูเราไม่สปอยไม่สปอยนั่นรอเขาว่าไรรอเขาว่าไรทุกทีออกมาเขินวันนี้ดูนั่งอัดเรียเขินตัวบิดไปหลังโซฟากันใหญ่เลยก็ทั้งโงกหน้าแล้วก็แบบไม่อยากดูแล้วแล้วก็นึกถึงฟิลตอนแบบว่าดูแลกับแฟนคร <ents>? ับ เราเข้าใจแฟนในมุมของแฟนคลับแล้วใช่ไหมก็ตอนนั้นก็ตอนนั้นแบบเขาเรียกว่ามือไม้สั่นแล้วก็แบบเขินแล้วแบบเหนื่อยอ่ะหายใจแบบติดติดขัดอ่ะเออแล้วก็นึกถึงวันที่ไปดูเรีก EP7 ครับผมตอนนั้นแบบหนูไม่มีที่หลบเลยทำไงดีซ้ายก็มีคนขวาก็มีคนทันหลังก็ยิ่งเห็นคนมองหน้าอะไรเงี้ยก็เออเราเข้าใจ มีมีอา่านฟีดแบ็กว้าไหมคะที่เป็นแฟนบัตแคปในเอปอะไรเงี้ยจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความรักเนาะแล้วก็โปรดักชันเขาแบบจเต็มนะมันก็จะมีหลายมุมมองนะแต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เป็นฟิทแบ็กที่ดีมากเลยนะครับชมเรื่องภาพหรือว่าความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยครับจริงๆก็เป็นซีนที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่ามันเรารู้สึกว่ามันมันขนุนครับ ุกมจริงๆอ่ะมันใช้แบบความรู้สึกมันใช้ความเชื่อใจไม่ว่าตัวหนูเองเฮียตัวพี่ออฟเองหรือว่าตะก,ก้องเองอะไรเงี้ยเราต้องช่วยกันให้มันแบบว่าออกมาให้สวยงามภามงานมาแบบมาที่สุดดิลี่ซี่บอกมันเยอะที่สุดแล้วมันข้ามเซฟโซนมากกว่านี้ไปแล้วต่อไปมันจะ level อั้เลเวลใไม่ถึงว่าเรื่องอ,งอื่นๆ่ที่จะ หมายถึงเรื่องเ,อเรื่องค่นี้ลูกซีือซีนจริงๆเรารู้สึกว่าขาไม่เคยเล่นกับใครขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีใครมาเล่นขนาดนี้หรือว่าเชื่อใจกันมากขนาดนี้แล้วจริงเพราะว่าเราสึกว่ามันต้องเชื่อใจกันมากเลยนะที่แบบว่าแบบจริงๆ,ๆถ่ายจริงมันเยอะกว่าน,นั้นมากอ่ะมันเยอะกว่าน,นั้นมากแต่แบบ ก็ปล่อยไปตามอารมณ์แล้วแบบตัดเขาตัดใช้อะไรเงี้ยครับมีพูดคุยกับน้องก่อนถ่ายไหมครับเราเลจะเอาเล่นยังไงจะถ่าเขาก็มีกำกับบ้างแล้วก็ปล่อยไปตามฟีลบ้างลมบ้างอะไรเงี้ยครับผมบางทีแบบมันนานไปช็อตพูดกับว่าอาจจะแบบว่าพูดมาอะไรเงี้ยฮะเออการบรรยายด้วยกันมันทำให้รู้ใจกันแล้วด้วยตอนเวลาเล่นด้วยด้วยมากครับผๆแต่แต่นิเฮียนะครับผมเราสึกว่ามันมันสำคัญมากเลยนะเรามันมันเป็นความเชื่อใจหลายอย่าง อยู่กันมาแบบนานแล้วเราเชื่อใจแล้วเขาสบายใจเล่นด้วยตานนี้แอบหวันไหมคะว่าแฟนจะอยากเห็นที่มันใส่ระดับมากกว่านี้ไปเรื่อยๆื่อยเรื่อยทุกคนมันมีหลายเรื่องนะเออตอนนี้ไอพีสิบมันก็แบบว่าเริ่มละมีหลารความรู้สึกแต่ว่าตัวละครเริ่มแบบว่าเผยแล้วว่าเอาเป็นคนยังไงเจออุปสรรคอะไรมันเริ่มมีการเมืองเข้ามามันเริ่มมีความรู้สึกความสัมพันธ์เข้ามาความรักแบบไหนรูปแบบไหนความโผลแบบไหนอะไรเงี้ยเรื่องแบบ นชั้นหรือว่าความรักต่างเพศอะไรองี้ยมีหมดนะคับหลังๆก็น่าจะมันมากกว่านี้แบบเราคือนะกับคุณตางชาดีมากคือจริงผมรู้สึกอินด์แฟนเยอะขึ้นมากนะครับแต่ว่าเศษในซีรีส์เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกอยากให้เป็นเรื่องที่เป็นซอฟท์เวอร์ของไทยด้วยแล้วก็พี่อ<ม>๊อฟก็ลงทุนแบบโหเพิ่งคุยกันเมื่อก่อนนะ่าจะเกินร้อยล้านไปร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยนี่บอกจริงเหรอพี่อะไรเงีดงดง้ยรวมๆแบบว่าเป็นเสร็จทุกอย่างแล้วคิดในใจ กำไรจากไหน <c oughs> ใจใหญ่ใจถึงอะไรก็พี่เสียนเสียชื่อไม่วะะัดชนะไม่ได้เลยต้อง <c oughs> <c oughs> ไปถามพี่อ,อ <c oughs> <ต>๊อฟครับแต่เราก็ถือว่าคุ้มค่าสมัยซีกับการที่แบบว่าเขาลงทุนขนาดนี้เพื่อแบบคุณภาพที่มันออกมาโหจริงจริงสมมติถ้าโปรตีที่เคยเห็นลงทุนหนักขนาดนี้คือไม่ใช่แค่แค่แค่บริษัทเดียว <c oughs> มันจะมีพาร์เนอร์หรืออะไรมาเข้แลกด้วยหรืออะไรแบบว่าให้ทุนมาอะไรแต่นี่เป็นทุนของพี่ออฟเองก็ เจ๋งเจ๋งฟอมทีมขึ้นมาแล้วก็โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนตั้งใจมากเหมือนเป็นพรนิญญาเอกของตัวเองแต่และทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฝากติดตาม EP ที่เหลือนะคะครับผมก็ฝากติดตามทาองไฟเทนเทอร์เอ็กซ์สปรินนะครับผม EP ที่เหลือด้วยเหลือ4ี่ EP สุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้ตื่นเต้นหรือว่าหักมุมแบบไหนตอนจบอาจจะไม่ใช่อย่างที่คนคิดหรือเปล่า ไม่จบในนิยายหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรที่รู้สึกว่าพลิกฟองหรือเปล่าเรก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมฝากได้ไหมที่ไหนแล้วก็ฝ่ายพัดลื่นทางช่วงวันครับผม <laughs> ทางช่วงวันนะครับสังเกตนะครับผมเวลาสามทุ่มครึนนคร่งแล้วก็อันคัดที่อาีนะครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งที่แบบ ช่วยปั่นเทนให้ทุกวิถีทางของล้านอะไรเงี้ยก็ตามที่บปทุกอย่างเลยรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแล้วก็แบบว่าปั่นเทนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนเป็นกลุ่มคนที่น่ารักมากที่ให้พลังงานให้แบบว่าซีนีแบบมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้มีคนเห็นมากขึ้นก็ขอบคุณทุกๆทุกคนมากๆครับผมเพลงงานเราคืาเราเริ่งเป็นชาร์ลัเพลงที่เห็นเพลงอ๋อเพราะมาเป็นแบบไม่ไม่ใช่ซิงเกิลใหม่เป็น OST ของฉลัน ใช่ครับชื่อเพลงว่าเอาไหนนะครับผมก็ได้พี่แอมมาแต่งก็ฟังรอบแรกรู้สึกเพาะมากเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนชอบฟังดนตรีลอยๆแบบสบายๆใช่ตอนอ่านแล้วแบบคำว่าพี่แอมเขารู้แหละเขารู้คอยว่าต้องแบบว่าเอาใช้ในซีนไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออให้นึกถึงซีนนั้นเวลาร้องไปด้วยเออเราก็นึกถึงซีนนั้นแล้วก็ร้องไปด้วยตามฟีลแล้วก็ลอยไปกับ แสงสีเสียงดาวหรือว่าความรู้สึกตัวเองในซีนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเข้ากับตัวเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยเ็าปล่อยออกมา,าแล้วกระแสก็ด<ช>ีเลยเนาะทุกคนบอกชอบเพราะว่าเนื้อเสียงเข้ากับผมหลายคนบอกอะไรเงี้ยเออเาไปตามฟังกันได้นะหมกใช่ฮันอก,ก็จะมีเอวีมาให้ดูง่ายๆครับก็ฝากติดต,ตามด้มวย โอเคค่ะขอบคุณค่ะคบเซอร์เซอับครคร